อ่า ทีนี้เมื่อเรามองเป็น time frame day ที่มี ห้า แท่งก็คือ ห้า วัน อ่า เราจะเห็นลักษณะเป็นทั้งหมดเนี่ย ห้า แท่งนะครับ แต่ถ้าเราไปดูกราฟนะครับใน time frame week นะครับ ตัว ราคาเริ่มต้นภายใน ห้า วันเนี่ยก็คือเริ่มจากราคาตรงนี้ก็คือราคาศูนย์สมมุติว่าราคาศูนย์คือราคาตรงนี้นะครับ จากนั้นภายในแท่งเนี่ยมันก็มีการขึ้นลงขึ้นลงนะครับ จนมาจุดสูงสุดนะครับที่กราฟเคยขึ้นไปก็คือตรงนี้นะครับ ถ้าดูใน time frame week ก็คือตรงนี้นั่นเอง จากนั้นราคาก็เคลื่อนที่ลงแล้วก็ปิดแท่ง อ่า จากนั้นราคาก็เคลื่อนที่ลงแล้วก็ปิดแท่งนะครับ มันก็จะทำให้เกิดไส้นะครับ อ่า นี่ก็เป็นพื้นฐานนะครับที่ผมใช้ดูคร่าวๆ เดี๋ยวเราจะไปเจาะกันทีละอย่างนะครับว่าเออ ส่วนประกอบของแท่งเทียนคืออะไรนะครับ แล้วก็รวมถึงวิธีการใช้งานนะครับ